สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะหามื้อนี้นะคะ มาพบเจอกันนะคะ กับการตามหานะคะ แนวทางนะคะ ของคุณแม่83นะคะเนาะซึ่งพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะ เรียกร้องเขามาหลายนะคะเนาะอยากได้ตัวเลขแนวทางนะคะ โค้งสุดท้ายวงกลมเน้นๆนะคะเนาะจังใดเฮาก็รอบไปพบเจอตัวนะคะ คุณแม่น้ำกันนะคะ ว่าแม่เพิ่นสิวงกลมเน้นให้เป็นตัวใดนะคะ แนวทางตัวเลขที่ถึกใจโดนใจพี่น้องบ่นะคะ จังใดก็รอเขาไปติดตามไปพบเจอกันที่บ้านคุณแม่นะคะเนาะค่ะสำหรับพี่น้องคนใดนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ที่ได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางจากทางช่องนะคะเนาะค่ะสำหรับนะคะผู้ใดที่สนใจนะคะ สั่งครีมนะคะหนึ่งชุดนะคะ รวมค่าจัดส่ง 500 บาทนะคะเนาะก็ add มาที่เบอร์ไลน์นะคะ 0826844779 นะคะเนาะหากจังใดเฮากัจังไปพบเจอกันที่บ้านคุณแม่เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ไอซีมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ
FC ถ่าหลาย
ครับ มาเอาตัวเน้นหนัก
ไปเอาโค้งสุดท้ายให้เนี่ยสันอีซ่าสี่ว่าอยากได้สามตัวสัน
สามตัวเจ็ดสี่หนึ่งแหละ
อืม
มักบ่นี่
มาเจ็ดสี่หนึ่ง
มือเจ้าชี้ใส่โลด
เออเอา
เจ็ดสี่หนึ่ง
เออเลขสามตัว
แม่เพิ่นมักสามตัวเจ็ดสี่หนึ่งว่าสัน
เขียนให้แน่แม่
หางเดียวนี่บ่ครับ
อืมหางเดียวเนี่ย
เจ็ดสี่หนึ่งหางเดียว
อืม
หางเดียวแคนแคน
ชุดสามตัวบน
เขียนใส่นี่แล้วเนาะ
อืมเขียนใส่หันเลย
เอาอันนี้ให้ FC เพิ่นเบิ่งอันนี้เป็นชุดเต็ม
อืม
อืม
จอมือนี้มาเอาตัววงเน้น
มาเอาตัวเน้นตัวหนัก
มาเจ็ดสี่หนึ่งแหละ
ชุดตัด
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าแม่เพิ่นสิเน้นให้จักคู่นะพี่น้องเนาะเพื่อหมาน้ำแม่อีกฝันดีบ่ค่ะ
บ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่ฝันแต่ว่าหั่งนั่น
ไม่ใช่คนอื่นฝันเกี่ยว
เออแต่คนบุญฝันเกี่ยว
เออ อ๋อมีคนฝันเกี่ยวแม่อยู่
มีสองคน
อ๋อเพิ่นฝันวางเดียวละแม่ผู้คนฝันเกี่ยว
ฝันว่าไปน้ำกันไม่เดากันเจ้าเอิญว่าไปน้ำ
อืม
แม่ไม่ดมเนาะคนหนึ่งกับแม่แม่หยังก็ฝันคือกัน
อืม เออฝันความเดียวกันฝันเกี่ยวแม่นี่อืม
อืม
ว่าจะไปน้ำกัน
ค่ะโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ว่ามาเล่นน้ำไฟบ่ว่า
เสียงแอดกะสิแหบๆแน่พี่น้อง ไอคักไอแน่พี่น้อง
มีแต่ผู้เจ็บคอ
มีแต่คนฝันเห็นแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นบ่ฝันแต่ว่าเห็นมีแต่คนอื่นฝันเห็นเนาะพี่น้องเนาะแสดงว่าสิบ่มานอีอยู่บ่แม่มื้อนี้งวดนี้
อืม
เอาตัวใดก็แม่ วงเน้นตัวใดก็มักตัวใดก็
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่งบ่เอาเดี๋ยวเขียนให้สามตัวหางเดียวบ่แม่งวดนี้
อ่าเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่งหางเดียว
อันสองตัวมีนี่
สองตัวตัวใดก็สี่หนึ่งนี่ป่ะ
อ่าสี่หนึ่งนี่นี่มีสามคู่นี่
โอ้มักสามคู่
เนี่ยสามคู่
เอาวงให้เพิ่นก่อนแดงยังไงนี่
อ่า
พิจารณาใจก็แม่คู่นี่บ่
อ่าสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
คู่ใดอีกก็แม่
เจ็ดสี่แล้วก็แปดสี่แปด
ตัวนี้เนาะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
สี่แปด
สี่แปด
เออนั่น
เห็นว่ามักลักสี่งวดนี้
อืม
สามคู่แขนๆพี่น้องสองตัวบนล่างเด้อครับ
อ่าของเรา
เอาผู้ใดที่รอคอยนะคะ แนวทางตัวเลขของคุณแม่นะคะ เนาะ
เขาเจ้าเล่นนะเจ้าบ่
แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ เนาะเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่สี่หนึ่งแล้วก็สี่แปดแม่เพิ่นมักนะคะ ตัวอื่นเท่ากับเป็นตัวร่องไว้นะคะพี่น้องผู้ใดตัดเป็นนะคะ มีเลขดับตัดออกนะคะ ให้เหลือหน่อยที่สุดนะคะ เนาะแนวทางตัวเลขงามเด้อพี่น้อง
ย้ำแนวทางว่าเป็นบนล่างนะครับ เด้อคุณแม่เฮาวงกลมครับเน้นไปที่เจ็ดสี่สี่หนึ่งสี่แปดครับแล้วก็ชุดสามตัวครับคุณแม่เน้นไปที่คู่เดียวเจ็ดสี่หนึ่งครับคุณแม่ก็ว่ามีผู้ฝันเห็นแม่หลายคนนะครับ หรือว่าแนวทางตัวเลขของคุณแม่เฮาสิอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเข้าแล้วนะครับถ้าเป็นฟันแบบนี้ก็ถือว่าแนวทางคือสิบ่หลุดนะครับ เอา FC ถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับแนวทางตัวเลขของคุณแม่ 83 ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2565เลยครับเด้อ
สูตรโบราณว่าซั่น
สามารถตรวจสอบนะครับ
FC ว่าขอเบิ่งสูตรแม่แหน่ว่าซั่น
ไม่เลย
ครับแม่เพิ่
แม่
แม่ว่าบ่ให้เบิ่งกันซั่นพี่น้องเอาไปโลดว่าซั่น
นบ่ให้ครับ ครับแต่แอดขอเบิ่งแม่เพิ่นก็บ่ให้เบิ่งเพราะว่าเป็นสูตรแต่พ่อแต่แม่ครับ เพราะว่าตั้งแต่ทั้งแอดบ่ทันมาทายแม่ก็เฮ็ดซื้อเองนะครับ กับเครือญาติเพิ่นนะครับ เป็นสูตรเก่าโบราณสูตรดั้งเดิมก็สิมีเสียงรถเนี่ยเด้อครับเด้อเพราะว่าบ้านคุณแม่เพิ่นใกล้ทางบ้านเพิ่นเจริญใกล้ถนนหลวงแหน่จักหน่อยก็สิมีเสียงรบกวนไปมาแหน่ครับ
มาพร้อม ถูกหลายงวดติดปี65นี่ ตามที่ว่าแม่เพิ่นเอาสถิติให้เบิ่งนึกว่าผิดสองงวดบ่แม่
ครับ
มีสองงวดเท่านั้น
มีสองงวดพี่น้องที่ผิดนะคะ บางงวดนี่แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะในชุดเต็มนี่
ส่วนส่วนส่วนมากก็สิมาบนล่าง
ครับ
เลขบนล่าง
แนวทางงวดนี้ก็งามอยู่แม่ผมว่า
อืม
งวดนี้คิดว่าสิมาบนล่างบ่แม่ในทางงวดนี้
แต่คิดว่าสิมีอีกอยู่ เพราะว่าบางหันมันมาแต่ล่างบ่มาบนนะ
ครับ
โอ้
ครับ
งวด
คิดว่างวดนี้สิมีบนล่างเลย
แม่นงวดว่าหันมีแต่บนล่างบ่มี
โอ้งวดเมื่อกี้เฮามาแต่ถือกระบนเนาะ
แม่น
ตาได้สามตัวงวดนี้คิดว่าสิมาบนล่าง
แม่น
อยู่ในนี่แหล้วติแม่ เอาแถมมีคนฝันเห็นแม่เพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้สองคนติดกันฝันฝันเห็นสองคน
อืมเออเพิ่นฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยว
ฝันคือกันอีก
ฝันคือกันว่าไปอิหยังอยู่ไปเฮ็ดหยังบุ
เพิ่นฝันว่าพากันไปเฮ็ดหยังบุติ
อืมบ่ทันบ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นว่าเก็บฝันเห็นว่าซั่นนะ
นี่แหละเพิ่นสิพากันได้เงินละบัดนี้
อืม
อืม
ฝันเห็นตีฝันคือกันอีกสองคน
ฝัน ฝัน
ไปน้ำกันไหมคือกันไหม
อืม
เออ ไปนำกัน แต่ว่าฝันคนละมื้อแม่นบ่นี่
คนละคนพอ
คนละคนฝัน แต่ว่าฝันไปนำกัน อืม
ละจ้ะ
อยู่บ้านนี้ก็ฝันอยู่ทางพู้นก็ฝัน
โอ
ฝัน้เกี่ยวเพิ่นมาบอกให้ฟัง
โอ้แสดงว่าสิมานเด้เนาะแม่เนาะมีคนฝันเกี่ยวปานนี้ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาพี่น้องแนวทางตัวเลขของคุณแม่แปดสามนะคะ เพื่อมาน้ำแม่เพิ่นอีกนะคะเนาะงวดที่ผ่านมาค่ะ FC แฟนคลับทางช่องก็รอคอยแนวทางตัวเลขของแม่หลายนะคะเนาะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวตรงนะคะงวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดนี้สามตัวแม่ให้แค่หางเดียวเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสี่หนึ่งนะคะ หางเดียวแขนแขนๆพี่น้อง
ครับ FC ท่านใดถ้าบ่มักบ่ชอบที่แม่เพิ่นบ่วงเน้นก็บ่แม่นว่าได้ตัดถิ่มเด้อครับอ่าตัวที่คุณแม่บ่วงเน้นน่ะก็ถือว่าครับเอาไปหยิบจับสลากกินแบ่งได้ครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางแม่เน้นหาแนวทางนะครับ แม่มั่นใจของแม่ก็คือ74 4148 ครับย้ำมาเป็นบนล่างนะครับเด้อครับ FC ทั้งช่องเฮาครับย้ำมาเป็นแนวทางบนล่างนะครับ
บนล่างนะคะเนาะเอาค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ คุณแม่แปดสามนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะอ่าสวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากคุณแม่แปดสามมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องคะแม่เพิ่นวงเน้นให้แล้วนะคะเจ็ดสี่หนึ่งนะคะแนวทางตัวเลขที่ถือใจโดนใจพี่น้องบอนะคะ เพื่อมาเพื่อชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อพี่น้องคะคุณแม่เพิ่นนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ เสียงก็สิแหบแน่เนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่าสบายนะคะ เจ็บก็ค่ะพี่น้องคะบ่สบายนะคะ แต่ก็มาหาแนวทางฝากตอนพี่น้องคือเก่านะคะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้พบเจอกันในคลิปหน้าให้พี่น้องโชคหมานสุขุสุขคนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ